สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมตามเคยนะครับสำหรับHONGFEIนะครับ สาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปรู้จักอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่ในแถบภาคอีสานจะเยอะมากนะครับ ส่วนมากจะอยู่ตามขาทุ่ง และลำห้วยนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ ต้นไม้ชนิดนี้สามารถรักษาโรคปวดต่างๆได้นะครับ เป็นยาแก้ปวดชั้นดีเลยนะครับ ไปดูกันครับว่าต้นอันนี้คือต้นอะไรครับ ไปดูกันครับ ครับมาดูกันครับว่าต้นข่อยมันมีลักษณะยังไงนะครับ นี่ครับต้นข่อยนะครับ นี่ต้นของเขานะครับ นี่ มาดูใบของเขาครับ นี่ครับ มาดูใบของเขานะครับ ใบของเขานะครับ นี่ครับใบข่อยนะครับ จะมีขนและหยาบมากนะครับ หน้าใบนะครับ จะมีสีเขียวนะครับ สีเขียวเข้มเลยนะครับ หน้าใบ ฟังเสียงนะครับ นี่นะครับ จะมีขนขึ้นเล็กๆนะครับ ใบข่อยจะเป็นใบไม้ที่หยาบที่สุดนะครับ ใบข่อยนะครับ ให้สังเกตดูง่ายๆนะครับ ไม่ดูยากนะครับ ลายของใบนะครับ ลายของใบจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ใบข่อยนะครับ นี่ครับจะจะมีเส้นห่างกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นี่ครับ เส้นของเขาจะห่างกันนะครับ ใบเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนผิวมะกรูดนะครับ ใบข่อยนะครับแต่หยาบนะครับ นี่คือหน้าใบของเขานะครับตำหนิอีกอย่างหนึ่งใบเขาตำหนิขอบใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นหยักๆนะครับ หยักไม่ถี่นะครับ หยักห่างๆนะครับ นี่ครับ นี่คือใบข่อยจะหยักห่างๆนะครับ ใบของเขา ส่วนหลังใบนะครับ มาดูกันครับ นี่ลายของหลังใบจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก้านอยู่ที่ใบจะสีขาวนะครับ จะสีขาวนะครับ ย้ำว่าสีขาวก้านออกที่ใบ หลังใบก็จะหยาบนะครับ ใบจะไม่ลื่นนะครับ ใบข่อยนะครับ จะหยาบนะครับ สามารถติดเสื้อติดกางเกงได้นะครับ บางพื้นที่เขาจะเรียกต้นแก้ปวดฟันนะครับ บางพื้นที่นะครับ เขาจะเรียกต้นแก้ปวดฟันนะครับ แต่ชื่อเป็นทางการเขาจะเรียกต้นข่อยนะครับ นี่ต้นข่อยนะครับ นี่ใบอ่อนของเขานะครับ นี่ใบอ่อนของเขานะครับ นี่ครับ ดูสังเกตดูดีๆนะครับ นี่คือต้นข่อยนะครับ ให้จำไว้ดีๆ มาสังเกตดูก้านเขานะครับ ทีนี้ ก้านของเขานะครับ นี่ครับ จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นสีเทานะครับ แกมออกสีน้ำตาลนิดนึงนะครับ แต่จะเป็นสีเทามากนะครับ นี่ครับก้านของเขานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เปลือกของเขาจะหยาบมากนะครับ ย้ำนะครับว่าต้นข่อยเปลือกจะหยาบหยาบนะครับ สามารถนำเปลือกของเขานะครับ ตามก้านเอาไปทำเชือกได้เลยนะครับ นี่ครับใบของเขาจะขึ้นตามก้านอย่างนี้นะครับ ลักษณะนะครับ นี่ครับดูนะครับ อันนี้ผมหักมาให้ดูนะครับ นี่ครับใบข่อยนะครับ นี่ครับจะขึ้นตามก้านลักษณะนี้นะครับ นี่ครับให้สังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าพี่น้องเดินป่าให้มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นข่อยนะครับ ดอกของเขาจะออกสีเหลืองนิดนึงนะครับ แล้วผลของเขา เวลาสุกจะเป็นรูปหัวใจนะครับ คล้ายรูปหัวใจนะครับ สุกจะสีเหลืองนะครับ ผลของเขากินได้นะครับ ผลของต้นข่อยจะกินได้ นี่ครับ ลักษณะใบและก้านนะครับ ต้นข่อยนะครับ ดูให้ชัดๆนี่ครับ นี่คือก้านของเขานะครับ ดูไม่ยากนะครับ ก้านต้นข่อยนะครับ ดูง่ายนะครับ ผลของเขานกจะชอบมากินนะครับ ย้ำนะครับว่านกทุกประเภทนะครับ ที่กินผลไม้เป็นอาหารจะชอบมากินนะครับ ใบข่อยนะครับ นี่ครับใบของเขา สังเกตดู นี่ครับ ใบข่อยจะมีก้านขึ้นทางตรงอย่างนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ ก้านเขาจะขึ้นทางตรงนะครับ ครับดูครับนี่ก้านเขาจะขึ้นทางตรงอย่างนี้นะครับ ขึ้นไปตามลำต้นอย่างนี้นะครับ เฉียงนะครับนี่ครับเฉียงขึ้นอย่างนี้นะครับ ก้านของเขาจะเฉียงขึ้น แล้วก็มีใบออกตามก้านที่เฉียงขึ้นนะครับ ให้สังเกตดูง่ายๆนะครับ นี่ครับคือลักษณะของต้นข่อยหรือก้านข่อยใบข่อยนะครับ นี่ครับก้านของเขาจะขึ้นลักษณะนี้นะครับ ตำหนินะครับ ตำหนิของก้านเขานะครับ ดูง่ายมากนะครับ นี่ครับจะเป็นขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับจะเอียงองศาขึ้นอย่างนี้ แล้วใบก็จะเอียงองศาขึ้นนะครับ สังเกตใบเอียงองศาขึ้นลักษณะไหนนะครับ นี่ครับใบจะมีสองทางลักษณะนี้ แล้วก็จะเอียงขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะไม่แบบตรงอย่างนี้นะครับ นี่จะไม่ตรงอย่างนี้นะครับ จะไม่ balance อย่างนี้ ใบของเขาจะเอียงขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็จะหยาบ นะครับ มีขนนะครับ ใบเขานะครับ นี่ครับหยาบมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะ มาดูลำต้นของเขาครับ ทีนี้ ครับลำต้นของต้นข่อยนะครับ จะมีลักษณะตะตุ่มตะป่ำนะครับ สีขาวนะครับลำต้นของเขานะครับ สังเกตไม่ยากนะครับ ต้นข่อยนี่จะเป็นพุ่มนะครับ มองไกลๆก็จะเป็นลักษณะพุ่มอย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นลักษณะพุ่ม แต่ลำต้นของเขา จะเป็นสีขาวนะครับ ตะปุ่มตะป่ำ นี่ครับ ดูนะครับ จะซูมให้ดูจุดสีขาวนะครับ ลักษณะเปลือกของลำต้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นหยาหยาหยามือนะครับ จะไม่เรียบนะครับ เป็นจะเป็นขรุขระนะครับ ลักษณะต้นของต้นข่อยนะครับ นี่ครับ ผิวต้นข่อยจะไม่เรียบนะครับ ย้ำว่าไม่เรียบนะครับ จะเป็นขรุขระนะครับ ตำหนิของลำต้นนะครับ นี่ครับจะมีจุดสีขาวอย่างนี้นะครับตำหนิของลำต้นนะครับ และจะมีกันอย่างนี้นะครับ สังเกตดูกันนะครับ เห็นไหมครับกันเป็นขีดอย่างนี้นะครับ ขีดขีดนะครับร่องอย่างนี้นะครับ ต้นข่อยมีตำหนินี่ครับ ต้นไม้ทุกต้นทุกประเภทจะมีตำหนิหมดทุกต้นนะครับ ย้ำนะครับว่ามีตำหนิหมดทุกต้นนะครับ นี่ครับจะเป็นกันขีดอย่างนี้นะครับ นี่คือลักษณะของต้นข่อยนะครับ แล้วก็จะมีตุ่มนะครับ เล็กๆนะครับ ตุ่มเป็นเม็ดเปลือกนะครับ นี่เล็กๆอย่างนี้ นี่ครับ เป็นตุ่มเม็ดเปลือกเล็ก ๆนะครับ ขึ้นตามลำต้นนะครับ นี่นะครับแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับลายนะครับ นี่ครับสังเกตดูดีๆหนึ่งข้อหนึ่งจะมีจุดขาวอย่างนี้นะครับ ข้อสอง จะมีเป็นกันอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่ครับลำต้นจะมีเป็นกันขีดอย่างนี้นะครับ ปิดแฟลชจนก็จะเห็นนี่นะครับเป็นการขีดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ให้มั่นใจได้เลยนะครับว่านี่คือต้นข่อยนะครับ มาดูสรรพคุณของเขากันบ้างนะครับสรรพคุณของเขามีอะไรบ้างนะครับต้นข่อยนะครับ สรรพคุณมีเยอะมากนะครับ ไปดูกันครับ ครับ มาดูสรรพคุณของต้นข่อยกันนะครับสำหรับกิ่งก้านนะครับที่เขานิยมกันนะครับ ตำรายาพื้นบ้านนะครับนิยมกันที่สุดนะครับคือเปลือกจะทุบ แล้วมาเคี้ยวนะครับ มาเคี้ยวหรืออมไว้ในปากนะครับแก้โรคฟันผุและปวดฟันนะครับย้ำว่าแก้โรคฟันผุและปวดปวดฟันนะครับเพราะยางของเขานะครับ มีสรรพคุณแก้ปวดฟันและฟันผุนะครับแล้วสรรพคุณอื่นๆล่ะครับไปดูกันครับ ส่วนเปลือกของต้นข่อยนะครับ สามารถรักษาโรคท้องร่วงได้นะครับและใช้บดตำขยี้ให้ละเอียดมา ประคบแผลได้นะครับสำหรับใครที่โดนแผลมีดบาดนะครับช่วยห้ามเลือดได้ด้วยนะครับอันนี้และช่วยรักษาแผลได้ด้วยนะครับ และเปลือกของเขานะครับยังมีสรรพคุณ สามารถใช้รักษาโรคผิวหนังนะครับ สำหรับใครที่เป็นโรคผิวหนังและผดผื่นคันอย่างนี้นะครับสามารถทุบแล้วก็เอา น้ำของเปลือกเขามาทาตรงที่บริเวณเป็นผดผื่นคันได้นะครับ สำหรับรากของเขานะครับรากของต้นข่อยนี้จะมีรสฝาดนะครับฝาดมากนะครับใครที่ไม่เคยกินและไม่เคยสัมผัสจะรู้สึกเลยนะครับว่าฝาดมากนะครับ สามารถรักษาแผลบำรุงโรคหัวใจนะครับ รักษาโรคกระดูกครับแก้ปวดเส้นประสาทแก้ปวดเอ็นใช้ฆ่าพยาธิได้นะครับรักษาอาการไอขับเสมหะ แก้เจ็บคอรักษาเหงือกและปวดฟัน นะครับ เพราะว่าสรรพคุณของต้นข่อยนี้นะครับสรรพคุณหลักของเขาคือ แก้ปวดนะครับย้ำนะครับว่าเป็นยาแก้ปวดนะครับเพราะ ตามที่ดูตำรายาพื้นบ้านมาจะใช้บรรเทาอาการปวดทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นข่อยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสรรพคุณของต้นข่อยนะครับ หากพี่น้อง คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ